ตอนที่ สี่ ขั้นตอนการทำความสะอาด จุดเริ่มต้นของคุณภาพในการทำให้ปราศจากเชื้อ เริ่มจากการล้างด้วยมือ ใช้แปรงขนอ่อนและน้ำยาทำความสะอาดชนิดเอนไซม์ เพื่อขจัดคราบเลือด โปรตีน และสิ่งตกค้างให้หมดก่อนเข้าสู่เครื่องล้าง ต่อด้วยการล้างด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง หรือ Ultrasonic Cleaner คลื่นไมโครจะเข้าถึงทุกซอกมุมที่แปรงเข้าไม่ถึง ช่วยให้เครื่องมือสะอาดหมดจด จากนั้น เครื่องมือจะเข้าสู่เครื่องล้างอัตโนมัติ แบบมีการควบคุมอุณหภูมิ และแรงดัน เพื่อให้ได้ทั้งความสะอาด และการฆ่าเชื้อระดับการล้าง Disinfection เมื่อผ่านการล้างเสร็จสิ้น ต้องทำให้เครื่องมือแห้งสนิท ก่อนนำไปตรวจสอบ เพราะความชื้นคือศัตรูของการฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำ กระบวนการล้างอาจดูเรียบง่าย แต่คือขั้นตอนที่กำหนดคุณภาพของทุกขั้นตอนถัดไป การล้างที่ถูกต้อง เท่ากับฆ่าเชื้อได้ผล เท่ากับผู้ป่วยปลอดภัย